การให้สัตยาบันอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ฉบับที่ 87 และ 98 เพื่อสร้างหลักประกันในสิทธิเสรีภาพในการรวมตัวและเจรจาต่อรอง อนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ฉบับที่ 87 ว่าด้วยเสรีภาพในการสมาคม และการคุ้มครองสิทธิในการรวมตัว พ.ศ. 2491 และฉบับที่ 98 ว่าด้วยสิทธิในการรวมตัว และการร่วมเจรจาต่อรอง พ.ศ. 2492 เป็นอนุสัญญาหลักขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ เนื่องจากสิทธิในการรวมตัวและการเจรจาต่อรอง เป็นสิทธิแรงงานพื้นฐานที่สำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจ ที่ได้รับการยอมรับและรับรองไว้ในอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศ และสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2550 มาตรา 64 ปัจจุบัน ประเทศภาคีสมาชิกองค์การแรงงานระหว่างประเทศจำนวน 183 ประเทศ ได้ให้สัตยาบันอนุสัญญา ฉบับที่ 87 จำนวน 150 ประเทศ และให้สัตยาบันอนุสัญญา ฉบับที่ 98 จำนวน 160 ประเทศ แต่ประเทศไทยยังไม่ได้ให้สัตยาบันอนุสัญญาทั้งสองฉบับ คณะทำงานผลักดันอนุสัญญา ILO ฉบับที่ 87 และ 98 ประกอบด้วยองค์กรแรงงานต่างๆ และองค์กรพัฒนาเอกชนด้านแรงงาน ได้เข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และนายกรัฐมนตรี ยื่นข้อเรียกร้องต่อองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ผลักดันให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน แต่งตั้งคณะประสานงานเพื่อให้สัตยาบันอนุสัญญา ในที่สุด คณะรัฐมนตรีมีมติให้ความเห็นชอบเรื่องการให้สัตยาบัน เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม พ.ศ. 2553 และนำเรื่องอนุสัญญาเข้าสู่การพิจารณาของการประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่ 7 สมัยสามัญทั่วไป วันอังคารที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2554 แต่คณะรัฐมนตรีได้ขอถอนเรื่องออกจากระเบียบวาระการประชุม เนื่องจากสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตีความว่าอนุสัญญาทั้งสองฉบับ ไม่เข้าข่ายมาตรา 190 วรรค 2 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2550 และคณะรัฐมนตรีส่งเรื่องให้กระทรวงแรงงาน ส่งไปยังกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อลงนามรับรองอนุสัญญากับองค์การแรงงานระหว่างประเทศต่อไป ข้อเสนอเชิงมาตรการ ดำเนินการให้สัตยาบันอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ฉบับที่ 87 และ 98 โดยทันที